ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของวงการซุปเปอร์ไบค์หรือซุปเปอร์สปอร์ตขนาด 1,000 ซีซี ซึ่งเป็นพระเอกของแต่ละค่าย ก็ปรากฏว่าในช่วงไตรมาสแรกของปีพ.ศ. 2567 ระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคม 3 เดือนที่ผ่านมา BMW S1000RR สามารถทำยอดขายได้สูงสุดอันดับที่ 1 ด้วยตัวเลข 22 คัน ทิ้งห่างอันดับที่ 2 ก็คือ Ducati Panigale V4 และ V4S ที่ทำได้ 7 คัน อันดับ 3 เป็นของ Kawasaki ZX-10R และ Yamaha YZF-R1 ทำได้ค่ายละ 3 คัน ส่วนอันดับที่ 4 Honda CBR 1000RR SP และ Suzuki GSX-R 1000R ทำได้ค่ายละ 1 คันเท่านั้น ในขณะที่ Aprilia RSV4 ยังกินไข่ต้ม ก็จะเห็นได้ว่าตัวเลขการขายของแต่ละค่ายในกลุ่มของซุปเปอร์ไบค์หรือซุปเปอร์สปอร์ตขนาด 1,000 ซีซีนั้น ต่างก็มีตัวเลขที่ลดลงอย่างต่อเนื่อง มีเพียง BMW S1000RR ที่ยังสามารถทำตัวเลขการขายได้เป็นกอบเป็นกำ คาดว่าตัวเลขการขายในปีนี้จะอยู่ที่ประมาณ 80 คันบวกลบ ในขณะที่ค่ายอื่นๆนั้นต้องมาลุ้นกันต่อไปครับว่า ผลการขายจะเป็นอย่างไร ซึ่งดูทิศทางแล้วตลาดในกลุ่มซุปเปอร์ไบค์ 1,000 ซีซียังคงอยู่ในช่วงขาลงมาอย่างต่อเนื่อง โดยยังไม่มีทีท่าว่าจะปรับตัวสูงขึ้นแต่อย่างใดสำหรับ BMW ได้มีการเปิดตัว S1000RR สีขาว M Motorsport หรือสี Tricolor วันที่ 27 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 มันเป็นสีของปี 2023 แต่เพิ่งมาเปิดตัวในเมืองไทยเป็นปี 2024 ด้วยราคาค่าตัว 105,000 บาท ขณะที่สีดำราคาอยู่ที่ 984,000 บาท สีแดง 999,000 บาท ทั้งสองสีนี้เปิดตัวไปก่อนหน้าวันที่ 2 มิถุนายน พ.ศ. 2566 ก็คือเมื่อกลางปีที่แล้ว ดังนั้นการเปิดตัวสี Tricolor จะเป็นการเสริมตลาดให้มีสีครบทั้ง 3 สีนั่นเองครับ ทุกคนทราบดีอยู่แล้วครับว่า S1000RR รุ่นใหม่ มีการติดตั้งปีกวิงเล็ตช่วยเพิ่มแรงกดหรือว่า downforce ได้ถึง 17.1 กิโลกรัมที่ความเร็ว 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง top speed หรือว่าความเร็วจริงที่ทำได้ของ S1000RR นั้นอยู่ที่ 303 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พื้นฐานเครื่องยนต์ 4 สูบเรียง Double Overhead Camshaft 16 วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำ มาพร้อมกับวาล์วแปรผัน BMW Shift Cam 999 cc ให้กำลังสูงสุด 210 แรงม้าที่ 3,750 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 113 นิวตันเมตร ที่ 11,000 รอบต่อนาที อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 ทำได้ 3.21 วินาทีครับ ในขณะที่อัตราการกินน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ที่ 15.62 กิโลเมตรต่อลิตร มี 4 โหมดขับขี่แบบปกติก็คือ Rain Road Dynamic และ Race บวกกับโหมด Pro สำหรับผู้ที่ต้องการความพิเศษเฉพาะ จุดเด่นของ S1000RR ก็คือ การติดตั้งระบบ Dynamic Traction Control ที่มาพร้อมกับ Slide Control รวมถึง ABS ที่มาพร้อมกับ Slide Control เช่นกัน โช้คอัพหน้าเป็นแบบ Upside Down ขนาดแกน 45 มิลลิเมตร ปรับได้ทั้ง 3 จุด โช้คอัพหลังเดี่ยว Full Floater Pro และปรับได้ทั้ง 3 จุด ดิสเบรกหน้าคู่ Radial Mount สีน้ำเงินฟ้าตีตรา M อย่างชัดเจน 4 ลูกสูบต่อข้าง จานเบรก 320 มิลลิเมตร พร้อม ABS ดิสเบรกหลัง 1 ลูกสูบขนาดจาน 220 มิลลิเมตร สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ตลาดบิ๊กไบค์ในกลุ่มซุปเปอร์สปอร์ตขนาด 1,000 ซีซี BMW S1000RR สามารถครองอันดับที่ 1 ด้วยตัวเลขการขาย 22 คัน ทิ้งห่างค่ายอื่น ๆ ไปอย่างขาดลอยครับ